สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมพ่อพันธุ์วัวครับ เป็นพ่อพันธุ์วัวสายเนื้อครับ เป็นพ่อพันธุ์วัวลูกผสมครับ สายหนาๆสวยๆครับนี่ พร้อมย้ายบ้านนะครับ ตัวนี้มีคะแนนนะครับ ตัวนี้มีคะแนนท้ายสูง 140 ครับ ดูท้ายครับ ไม่มีเครื่องดำนะครับ ตัวนี้ไม่มีเครื่องดำครับ เครื่องแดงครับตัวนี้ หน้าหล่อชีด 45 องศากีบเท้าแข้งขาสวยครับ หนังหนาลึก ตัวนี้ลึกครับ เอาไปคุมฝูงได้สบายๆครับตัวนี้ ชีดดูชีดครับ องศาชีดนี่สวยมากครับ ตัวนี้ในการยืนทับนี่แม่นเลยตัวนี้ ชีด 45 องศาครับ เอาไปคุมฝูงได้สบายๆอายุ 4 ปีนะครับ อายุ 4 ปีหนังหนาลึก นี่หน้ารอครับ เขานิดหนึ่งครับ นี่ ดูท้ายครับ ดูท้าย หางครับ นี่ วัวอยู่บ้านตาอีครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สายเนื้อที่เอาไปคุมฝูงตัวนี้ก็ สวยครับ ตัวนี้หล่อครับหล่อ ข้อเท้าตั้งตรง กีบเท้าสวยครับ ชีด 45 องศา หนังหนา นี่ เนื้อ แน่นแน่น โอ้สายเนื้อจริงๆครับตัวนี้ ตัวนี้ 75 คะแนนนะครับ 75 คะแนน 75 คะแนน 75,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับนี่ หนังหนา ดูครับ หนังหนา ดูชีตครับ องศาชีตนี่ องศาชีตข้อขาตั้งตรง องศาชีตที่ 45 องศาที่สวยครับถือว่าไม่หย่อนไม่ยานมากเกินไปครับนี่ แต่ตัวนี้มีเครื่องดำนี่ สวยงามเลย หลังตรงครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับท่านใดที่เอาไปคุ้มฝูงครับตัวนี้เลยครับ เนื้อเลยสายเนื้อครับ เนื้อแน่นๆ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ฝากเพจ JK เกษตรฟาร์มครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ